คู่รักช่องวันกอดกันกลมกลางคอนเสิร์ต หวานชื่นไม่เกรงใจคนโสดเลย ปลูกต้นรักหวานกันมานานกว่า 4 ปีแล้วสำหรับคู่รักแห่งช่องวัน 31 อย่างเจษเจษฎ์พิพัฒน์กับวิววรรณรทซึ่งก็ได้มีโมเมนต์หวานๆออกสื่อเสมอต้นเสมอปลายแบบไม่มีหมดโปร ส่วนจะมีข่าวดีเมื่อไหร่นั้น ทั้งคู่ก็เคยให้สัมภาษณ์ว่า มีคุยเรื่องแต่งงานกันไว้บ้างแล้ว คงอีก 2-3 ปี รอให้ทุกอย่างพร้อมที่สุดไม่อยากเร่งรีบ เพราะฝ่ายหญิงก็อายุมากขึ้น รอจังหวะและโอกาสที่พร้อมกันจริงๆ ตัดสินใจแต่งแน่นอน ช้าแต่ชัวร์ดีกว่า ล่าสุดคู่รักอย่างวิวและเจษก็ตอกย้ำรักหวานโดยทริปคอนเสิร์ต ทั้งกอดกอดคอกันเต้น ร้องเพลงแฮปปี้สนุกสนาน โดยระบุแคปชั่นว่า My Christmas Eve Night ถึงปูเสื่อนั่งอยู่ไกลๆก็จอยเวอร์ อากาศดีมากๆ ได้อยู่กับแก๊งคนที่เรารัก แฮปปี้